สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคย เอาสารมาให้ไอ้บิ๊กครับก็ นัดกัน บ่ได้นัดหรอกครับกับเราบอกว่าเอามาไว้เห็นพ่อจิมผมก็เลยเอามาไว้กับยากระปุกหนึ่ง นี่ครับก็ ยาแดงครับผมยา ผสมอาหาร ให้นก ไม่นกเก่า ล่อให้มันห่าวให้มันแข็งแรงสมบูรณ์ให้มันคึก ครับก็ เป็นสูตรผสมสูตรลับ โอ้นี่ครับก็มา นี่นะเอามาไว้น้ำพอจิมนี่ครับคุณพ่อเอาเอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับผม
เอาถุงไปใส่หยังครับนั่น
นี่ไปเพิ่นบอกไปเอานกคู่อ้างพะนะ
อยู่ใส่อีก
อยู่บ้านหนองสาใกล้ๆนี่ละเออ
เต้ อันนี้เป็นหยังสนะหอยอยู่เนี่ย
อันนี้นกปลาลอยนี่นกปลาลอยว่ามัน ว่ามันเคี่ยงแล้วมันเลี้ยงได้ แปดเดือนแล้ว
เออ
วันนี้เลย เลยล้อเอาขึ้น ทานเบิ่งว่ามันจะผ่านบ่
โอ้เห็ดไปแล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าขาดว่าเชิงดิน แต่ลงกินหญ้ากินน้ำอยู่พอเชิงดินดอก
เต้ อืม
แต่ลองเบิ่งก็จาก อาทิตย์หนึ่งนี่เขาก็ได้สามมื้อนี่ละ
ขันไป
ว่าท่านได้ขันแล้วเออ
เต้ <laughs> ดกปีกว่าหรือจังไหน
บ่ว่าโลกเป็นธรรมชาตินี่
ไปได้เสียกใส่มาผูก
อันเทียบกันนุ่มมิกให้
อ๋อให้เอาลงมาเบิ่ง
นุ่มมิกก็ให้ แต่ว่าเชิงพุ่นแต่ว่าเชิงแค่
โอ้มันก็สิแค่ของมันอยู่ละโอ้เนี่ย โอ้หอยมาหันละ
แต่ว่าบินแต่ว่าเชิงบินปันใดเพราะว่าดินแต่ว่าเชิงดินปันใดนกปลาลอยนะ
โอ้ ปลาร้อย
เออ ปลาลอย เลี้ยงได้เจ็ดแปดเดือนแล้วละแต่ว่ามัน แต่อยู่ในกรงมันก็ขันมันก็คู่แน่แล้วละแต่ว่าเลยเรามาทดสอบเบิ่งบ่ทันได้ขันบ่ทันได้พออาทิตย์
อืมเฮ็ดไปแล้วเนาะ
เฮ้ยหาแล้ว อย่างมีน้ำโมเดียว
โอ้
อย่างมีน้ำโมอย่างนี้งานมัน หามันผ่านมันใส่ได้ก็จะเอาไปเล่นน้ำโมซะแล้วเฮ็ดหาไป ว่ามันจงเคียงก็เลยร้องเบิ่งผู้ใดก็ช่วงผู้ใดก็ช่วงว่าเอานกคือบ่บินวะนะ
อ่า
โอ้ยนกมันเชียงมันบ่บินดอกนะแต่แต่ผูกขาไว้ นกเจ้าก็คุณดีแต่พะนะ
โอ้ มื้อนั้นคือว่าได้หมานก็หมู่แต่ว่า
แม่น
ได้ยักแต้มมื้อนั้นน่ะผู้เดียวอ่ะ
ได้แต้มนึงหยวนดีนะ
ว่าแม่นรวมเบิดอะได้ยักแต้มมื้อนั้นน่ะ
ฮะ โอ้ล้อมเบิดอ่ะ
เออ
ล้อมเบิดเบิดเทียนมันก็สามแต้มแล้วเมื่อนั้นน่ะ
<laughs> ไปที่ว่าไปต่อนกน้ำกันครับบัดนี้ไอ้ต้องเพิ่นเอานกเชลยให้อีกสองตัว
เออ นกเฉลยให้สองตัวเป็น
ขันไปขันจากตัวไป
ขันตัวนึงแล้วเออเสียงไงยังละวาอยู่เสียงไง้เสียงมันยังละวาอยู่อืมตัวนั่นละตัว
เต้ โอ นี่ครับ อ่า เอาปะปะ
ตัวละวาน คู่กันกับตัวเราขึ้นโกงไว้แล้วตัวเสียงไงคู่ก็ขึ้นโกงแล้วเออขันแล้วตัวนึง
โอ้ ขันแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมาทันขัน
เออตัวหัวแตกมาแล้วกัน
บักตาดำเขาเดี๋ยววันไหนอยู่ไส
บักจาดำก็อยู่นี่ดี
โอ้นะครับมันเป็นนกตาบอดข้างหนึ่งนะแต่ว่าเอ้าป้าป้ามันดีครับลงมา โอ้นี่ครับเราก็เฮ็ดไปแล้วเนาะไปได้เสียกมาน้ำไอ้บิ๊กเลยเตี้ย
เออนุ่มบิ๊กให้
อืมอันนี้
นุ่มบิ๊กว่า ของลูกมีอยู่พ่อวันนั้นว่าเอาไปร้องมึงอยู่พะนะเออ
อันนี้เอาไว้นี่เตียงได้ยังไงเนี่ย
ฮะเฮ้ย
อันเนี้ยเนาะ
เอาไปไปก่อนให้เด็กน้อยดิ
เออเอาเออเอาไป เนี่ยครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งนกน้ำหน้าตัวว่าสั่นเอา
มันถือป้องยาก
เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ครับบัดนี้ไปพุ่นละเฮา อ่ะครับกะ มาฮอดแล้ว บ้านนาตัว สายโกกกากสายห้าปลาแตกโคกระเบิด ไปทางไหนคนเจ้าของนกอะ
พูด
เฮ้ยมาแม่ เจ้าของนกมาได้ครับบ่มานี่ขโมยเอาก่อนได้น่ะ
โอ้ตัวใดวันนี้ นี่เล่งแต่
ตัวใดพอ
มึงว่าคือเล่ง
เนาะ
ดูพุ่น พุ่นออกป้าเฮ็ดจังซี่บ่เนาะเพิ่นนี่
โอ้นกตัวแล้วเหรอเนี่ย
เออ ออกป้าสิขันจังซี่บ่เนาะ
พอนะ อืมเห็ดดีแท้
ออกป้าขันซี่บ่
โอ้มันแห้งกว่านี้พุ่นเลย
เนี่ย ได้บ่เฮ็ดน่ะ
บัว
เขาคือว่าได้แถวๆไม่แก้วว่าเจ้า
ไทยใกล้ไทยใกล้ไทยใกล้เด้
เอาสวัสดีกันครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นกไข่ได้เนี่ย
อ๋อนกน้ำเขาครับ
เตี้ย
นกน้ำเขานกน้ำเขา
แรงวะ
กาทุบถ้าผู้ผู้มักมักนกขันกับแม่นเลยล่ะ มันก็จังซี่เลยล่ะ
เอา อ๋อราคาเดียวบัดเนี่ยเปิดไป
บ่ทันได้เปิดวะเออ
เตี้ย เอาแล้วจะผู้มักน้ำเดีย
ถ้าผู้มักน้ำอ่ะโอ้ยมาเบิ่งหัวโลดวะ
เออ โอ้ยเอามาเบิ่งเอาโลดนะเอาเงียบเนี่ยจากจากเท้าประมาณเงียบให้น้อยหนึ่งก่อน
แย้มแย้มบ่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
เออเงียบมาเนี่ย
จักจักหก
โอ้หกเอา
หกหกบ่ทันได้รวมส่ง
เออหกบ่ทันรวมทรงแต่ว่าขามาเบิ่งเอาบ่สั่นเดี๋ยว
ให้มาเบิ่งเอา
โอ้
นกน้ำเขานกมาจากมาเลย
นกนกนกน้ำเข่านกมาเลว่าสั่นครับเอา เออ สุดยอดครับเสียงดีจังหวะก็โอเคนี่แหละ
จังซี่แหละยันฉันว่าเอาถือเลขในแม่ว่าฉันว่า
อืม เฉลยจากตัวแล้วครับนะตุ้ย
อ๋อเฉลยได้ตัวเดียวแล้วก็ถอนหางเลยไหม
โอ้ อ๋อเฉลยหนึ่งแต้มแล้วก็ถอนหางไว้ว่าสั่น
เอาคนละ
เรื่องเขามีสองตัวเลย
เจ้
เออมีนกนกน้ำเขามีสองตัว
โอ้
เฉลยได้ตัวหนึ่งแล้วก็ถอนหางบัดนี้หางพึ่งโป่งว่าสั่น
อืม
โอ
เพราะว่านกน้ำเขามันมันมีสองตัวมีริ้วตันตัวหนึ่ง
้
เนี่ย
อืม
โอ
นี่ครับตัว้หนึ่ง
ริ้วตันกับจังซี่แหละ
โอ้มีอีกตัวหนึ่งอยู่แต่แบบเนี้ย
แม่นครับนกนกน้ำเขามีมีสองครับมีสอง
โอ้น้ำเข่ามาสองตัว
แต่เถิดคือว่าเอาตัวนั้นไปน้ำบ่ลูก บักขอจอดเอาไปไว้โพดขายให้เรา
เอายังอยู่อยู่แต่เด้อเนี่ย
เป็นหยัง
เอาหลายข้อจอดกันยังอยู่ประสันเดี๋ยวเอาไป ไปจับเอามาไปจับเบิ้งไปเบิ้งเขา
แต่โพดขายให้เราเลย
เอาครับ
คุ้มนี่ไม่ต้องเอาหรอก
ขายรวด บ่ขายก็เอารวดเอารวด
เออ
เออ
แล้วไปหาเอา
เออ
เอาเอาแน่กันเลย
เออไปบ่ยากดอก
ขายเท่าไหร่ก็ค่อยเอามา
เออ โอ้ไออันตัวคู่กันนี่เป็นเลี้ยวตันป่ะครับ
โตคู่กันเป็นริ้วตัน
ตัวนี้กุกเดียว
ตัวนี้กุ๊กเดียว
โอ้
เดี๋ยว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 ริ้วตันมาให้เบิ่งกันเลย
ใจใจ เออเอาเอาเอาเดี๋ยวนะตัวไปเอาเลี้ยวตันมาให้เบิ้งน้ำครับมีเลี้ยวตันพร้อม
อะไรพวกนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาออกมาพี่ก่อนเออให้เจ้าของนกเราไปจับเอา
โอ้ยสร้างมาผู้ให้แต่สร้างเนี่ยผู้ใดเฮ็ดนี่
อืมตัวนี้จะเป็นบักสองกุก
ตัวนี้ที่แม่นสองกู
อ่าสองกุกแล้วละอ่าตัวเนี้ย
มักมัน
โอ้ มีเลี้ยวตันพร้อม ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งกุกว่าสันตะบานเอาเดี๋ยว นาตัวไปเอาเลี้ยวตันมาเบิ้งอยู่ครับเดี๋ยวเขาถ่ายเบิ้งเลี้ยวตันเบิ้งบัดเนี่ย เอามาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง น้ำเข่าว่าท่านว่าตัวนี้เป็นเลี้ยวตัน
ตัวนี้ริ้วตัน
ไปวางนี่ละ โอ้นี่
นั่นนี่ปอกมัน
นี่ครับห่วงมาเลที่เป็นลักษณะนี้แหละนี่ เป็นห่วงมนมน
ง่ายๆไหม
อืม
เจ้าอยู่ตั้น
ปอกขา ตัวหนังสือสองสั้นพร้อมนี่ละ มาเลเขาจะใส่
สายเลียนสายเลียน
สายเลียนแต่ตัวเนี่ย
แม่นตัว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 นี้กับสายเลียน
ตัว ตัวนั้นคือกัน
ตัวนี้กับสายเลียน
โอ้
เลียนคู
สายเลียนคู่ครับตัวนี้ อืม
เอาตัวนี้มันสองกุกสิบ่แม่นะสองกุกก็คู่ใหญ่แท้พี่จ้อย
ก็บักสองคู่กับบักเดียวเนาะบักมันบ่
เอาคือคู่เห็น ว่ามันนกแข็งน้อยบ่แม่นเพิ่นน่ะ
เอาครับนี่ โอ้นี่เรียนคู่เนี่ยเอาเรียนทุกตัวแล้วเดีย อืม สไตล์วิ่งคู่ครับผม
ตัวนี้ตัวตัวเลี้ยวเนี่ยได้ได้สามแล้ว
โอ้ตัวเลี้ยวได้สาม
อืม
ตัวนั้นได้หนึ่ง
ได้หนึ่งแล้วก็หยุดพักไปหยุดเดือนเดือนเกือบสองเดือน
อืมนี่ครับเป็นนกน้ำเขาทั้งสองตัวเลยว่าสันเอามาพร้อมกันป่ะเนี่ย
เอาเอามาคนละเทีย
โอ้มาคนละเทีย อืม ตัวไอ้ห่วงขาเขียวนี่ริ้วตันครับแต่ว่าตัวนี้กุกหนึ่ง เออ ปวดเอาเอา ตีกันเนี่ยนั่น
มันที่ตีกันน่ะล่ะ
เออมันจะตีกันนะโอ้
มันกำลังคึกจัดเลยไหม
ปวดนะ คือว่าใจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนี่ย รับประกัน มาเบิ่งเอาเลย แต่ว่าตัวนี้เราแง้มใบหกแล้วครับหกใบเท้าแต่ไม่รู้ว่าตัวริ้วตันนี่เท่าไหร่ตัวริ้วตันเท่าไหร่นะตัว
<laughs> คือว่าอยากว่าเหรอ
อ๋อคือว่าอยากว่าแต่พนันคือวางท่าน
ว่ารถยังถ้าเพิ่นอยากได้
ก็จักเจ็ดพุ่นแล้วเจ็ดถ้าบ่รวมทรงเลย
โอ้ อ่า
เจ็ดบ่ทันได้รวม
บ่บ่ล้ม
ตัวหนึ่งสิเจ็ด ตัวริ้วตันนี่สิออกสิบเจ็ดครับตัวแต่ว่าตัวนี้ที่หก
มันมัน เพราะว่าตัวนั้นตัวตัวนี้มันบ่ทันได้ได้เกณฑ์ปานใด
โอ้แต่ว่าตัวนี้มัน ได้เฉลยหลายแล้วเนาะสามตัวแล้วเนาะได้หลายก็ตัวนี้ตัวนี้มันพึ่ง นั่น
เพราะว่าลิ้วตันใช้อยู่กลางป่าอ้อยกับขันว่า
อืม โอ้บอกเนี่ย
เออ
อืมนี่ครับ
เคยไปต่อโอ้ชัว
โอ้ อืม
ไปต่อยุคยุคกลางป่าอ้อยกับขัน
อืมนี่ สองตัว ก็
แต่ว่าตัวตัวนี้มันมัน ถ้าถามว่าออกจากเทียเราออกแค่หาหนึ่งไหม ก็ก็สิวานะ
โอ้ออกมาทันหลาย
ออกท้ายไรเราก็หยุดไปเลยเพราะว่าหางมันหวนมาตั้งที่แรก ก็เลยถอนหาง
อืม
เฮ้ยนี่แต่บักตาบอดอ่ะ
อืม
เห็นบ่
อืม
ตัวงามอยู่แล้วนี่เนี่ย
วันนี้หางมันเต็มแล้วก็เลยว่าสิ
นี่ครับ อ่ะนี่ละ มีนกเขามาไหมว่าสั่นน้ำเขามาพร้อมสองตัวเลยน้ำเขา นี่ครับ อ่ะ นี่นะครับผู้ใดสนใจหรือจังใดก็นั่นแหละครับ แล้วว่าเขามาเบิ่งเอาโหลดลกบ่ได้รวมค่าส่งครับแต่ว่าหาก มีค่าส่งก็ ยังมานะครับเนาะบวกเพิ่มไปอีกครับ นี่ครับเสียงกับประมาณนี้ครับเป็นนกเสียงกลางไปไง นี่ครับ
เอาดิมา
อ่ะครับก็ไว้ประมาณนี้ครับผม
ตัวนั้นสายฟ้าเอาที่ยังอ่ะ
เอาแล้วครับ
เอาไปใช้ตัวนั้นแล้ว
กัน โอ้ยคือหมานก็มูแต่เบิ้งเด้อเบิ้งมือนี่หมานก็มูอีกแล้วครับอาจารย์ใหญ่อ่ะ
เอาเจ้าบ่ใส่ไหม
บ่แล้ว
เอา
มันสิใส่อยู่แล้ว
ใช่บ่บ่ได้ใส่
เราจะเอาซันตัวนี้
เราจะไปใส่ตัวอยู่หน้าเราแล้ว
โอ้เอาซันตัวนี้ไปใส่ตัวหนาเราพร้อม
เออ
สีส้มนะ
ใส่โอ้
ตัวนั้นมันนั่นเนี่ยเนี่ยเล็ดถอนเนี่ยเบิ้ง บักลายคอมันก็หูอยู่ดอกเนี่ยเบิ้งลายคอก็หูแล้วนะ
นี่ครับ อืมบ่คือมือดอก
มันต่างกันอยู่ดอก
อืม
ถอนแล้วบ่ขึ้น
อืม
แม่งแนวใดอีกว่าซั่น
เอา
เสียงไหนเราบักอังเสียงกลาง
ว้ายเสียงกล้องจังยังอยู่ตัว
เออ
กล้องหวนๆอยู่ตัว
เอา
น้องหมา
มันแล้วนะ
เออมัน
มันแล้วโอ้
ไป
น่ะตัวเขาก็ยากลูกเอ้าบ่เป็นหยังครับก็
มันมันเราใส่
ให้เราไป น้ำลูกแล้วลูกสาวแล้วเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็กำลังมึนดื้อกำลังมึนก็อ่ะ
ห้างๆที่เราไปตรง
ก็นี่แหละครับกับคุณพ่อใช้ยกเบิ่ง ยกนกพุ่นแม่ชันมายกอหย่างของบางงามโอ้ย นี่เด้โอ้สองแต้มอ่ะก็ ประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้เห็นคลิป เกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็วันนี้อาพ่อจิมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ